สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นกางเกงพิมพ์ลายผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ของเรานะคะ สี่สิบห้า กิโลราคา เจ็ดพัน บาทนะคะลูกค้าค่ะจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณ สามสิบแปด บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงผ้าคอตตอน
ค่ะ
ก็คือคอตตอนล้วนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็เป็นไซส์อเมริกาหนูว่าไซส์กำลังดีอะ
อ่า กำลังด
ไซส์สวยีอะ
กำลังดีนี่คือไซส์เรา
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไซส์เรา
แต่จริงๆจริงๆนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ไซส์นี้แล้ว
บ้านเราอาหารอร่อยค่ะพี่กล้วยคะ
อ่านะคะ อุดมสมบูรณ์นะลูกค้าค่ะ
ว่าไม่ได้เด้อ
แต่จริงๆแล้วก็มีค้าไซส์มาให้นะคะ
อ่ะ
แต่ว่า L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  X L ก็จะมาเยอะหน่อย อ่า มีค้ามาให้เยอะหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใครขายแบบว่าสาวอวบนะ หมวดนี้แนะนำนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีเรื่องว่าเป็นงานสาวอวบนะลูกค้าจ๋ามันแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ากระสอบนี้ที่เปิดเปิดดูน่าจะเน้นเป็นสาวอวบนะ
จ้ะ ค่ะ อ่า เอ็ม แอลนะคะ
ใช่ค่ะ
L เอ็กซ์ แอล นะคะลูกค้าค่ะ แต่ว่าดีนะนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ทำราคาได้หลากหลายเด้อนะคะสำหรับสาวไซส์ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะขายออนลงออนไลน์นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยสำหรับหมวดนี้นะคะอ่ะ
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ว้าวแบรนด์ก็มีปนมานะคะอุ้ยแต่แต่ลายสวยอะ
เอช แอนด์เอ็มก็มา ใช่ค่ะ อ่ะสวยเนาะ
ลายสวยมากนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเลยเป็นงานเกรด A ด้วยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
โอนาวีค่ะ ใช่ค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋านี่ไซส์เล็กก็มาเห็นไหม
อ่าเห็นไหม
ไซส์เล็กก็มีลูกค้าจ๋าไซส์เล็กก็มีคะเลยดีกว่า
ค้าไซส์อ่ะพูดง่ายๆว่าค้าไซส์นะคะแต่
คะเลย ใช่ค่ะ
L X L ก็จะเยอะมาหน่อยนะคะค้าไซส์โอ้นี่ไงไซส์เล็กก็มี
ใช่ แต่ชอบอย่างหนึ่งค่ะพี่กล้วยจ๋า
ยังไงคะนะคะ
ดูสีสันของเขา
สีแบบว่า
ดูลวดลายของเขา
อลังการมากนะคะ
เจ็บปวดมากลูกค้าจ๋า
สวยเนาะ
ใช่ค่ะอุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว
เขามีเอ็กเพจอ่า
ปั๊ดแบรนด์หลาย
คู่กันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งแบบว่าขายยาวนะคะ แต่ว่าหนูว่าส่วนใหญ่จะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ ห้าส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วน
อ่ะ ห้าส่วนอ่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นห้าส่วนนะคะ
อ่ะ จะประมาณนี้ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ จะต่อเตอนิดนึงอ่ะ
อ่า นะคะ ลูกค้าค่ะแต่สวยนะพี่ว่าสวยแล้วก็น่าจะใส่สบายด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ Forever ค่ะ แล้วเป็นผ้าคอตตอนนะพี่เพื่อนเนาะใครๆก็ชอบ
เนาะ
ใครๆก็ใส่ค่ะ
ใช
ลูกค้าจ๋าขาย่ได้ราคาดีได้กำไรดี เอาไปรีดนิดนึง ลูกค้าจ๋าเอาไปรีดนิดนึงนะคะ หมวดนี้เป็นเกรด
ค่ะ
A อุ้ยลิสคาร์บอนป้าดแบนไหม
ป้าลิสคาบอนก็มา
แบนเยอะมาก
อันนี้จอห์นนิวยอร์ก
ป้าด
จอห์นนิวยอร์กคุณเออลูกค้าค่ะต้นทุนกับต้นทุนเพียงแค่สามสิบแปดบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ เอาโอนาวีป่ะนี่ ป้า ดแบน
อ่ะเราไปขายเท่าไหร่บ้างคะน้ำค่ะเรา
พี่กล้วยจ๋าหนูว่าเอาถูกๆเลยนะ เอาไปเร็วไปไวตัวละร้อยพี่กล้วยจ๋า
อ่ะ เนาะ ตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อยเลย
ตัวละร้อย ยิ่งแบบว่าใครที่แบบว่าเอาไปซักทำความสะอาดรีดดีๆลูกค้าจ๋าร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบได้นะคะตัวนี้เอช
ใช่ ได้เลย
แอนด์เอ็ม นะคะ
อุ้ยค่ะค่ะ
มีแบรนด์ไหม
เนาะแบนมาหลายอยู่เด้
ยังไม่ได้รื้อเลยได้นี่
อันนี้คือเรายังไม่ผ่านเลยนะคะ
ยังไม่ได้โกยเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
ป้าเอช แอนด์ เอ็ม ลูกค้าจ๋า
เอาคือหลายแถน้ำ
แบรนด์หลายหลายลูกค้าจ๋า
ทำไมเยอะจังเลยนะคะ
แนะนำเลย
ลูกค้าค่ะโอ้แนะนำเลยนะคะสำหรับหมวดนี้เนาะงานผู้หญิงคือขายง่ายอยู่แล้วนะคะแฟชั่นผู้หญิงเนาะไปแบบว่าตัวละร้อย
ใช่ค่ะ อะได้อู้พี่กล้วยหนูขอลายดอกนั้นกับลายดอกนี้ได้ไหม
ตัวละร้อยไปง่ายๆ ได้ได้ได้ค่ะ
ป้า
รอสักครู่นะคะน้ำค่ะ
พี่กล้วยจ๋าป้า
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะใช่เลยพี่กล้วยจ๋าป้า
มาประชันกันเลยเอาลิสคาร์บอนลิสคาร์บอนก่อนนะคะ
เดี๋ยว เอาลิสคาร์บอนด้วย
แบรนด์ด้วยแบรนด์ด้วยนะคะ ดอกด้วยแบรนด์ด้วยนะคะป๊า
ป้า ด
ดเป็นอย่างนี้
ป้าด
น้ำค่ะ
ลูกค้าจ๋าตาลายกันเลยทีเดียว
อ่ะ
ทำไมมันสีเจ็บสีปวดขนาดนี้ลูกค้าจ๋าสุดยอดจริงๆนะคะ
สวยเนาะ แนะนำเลยลูกค้าค่ะ เป็นสีสันแบบว่าสดมากนะคะ ใส่เล่นใส่เที่ยวได้นะคะ หรือใส่แบบว่าเป็นจริง ๆทำงานก็ได้นะคะ
อ่ะได้
บางตัวนะ ได้ได้อยู่นะนะคะลูกค้าค่ะ
ได้นะคะ
คือได้ทุกโอกาสนะคะ ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านก็ได้นะนี่
ใช่ค่ะ
ใส่ สบายๆนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเป็นผ้าคอตตอนอย่างที่แจ้งค่ะลูกค้าจ๋าจะใส่สบายนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า
ใส่ออกงานออกงานได้นะเนี่ยลูกค้าจ๋า
สวยออก
ใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้เลยลูกค้าจ๋าสวยแนะนำเลยนะคะ
เนาะ อ่ากับต้นทุน สามสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะซักรีดดีๆเนาะบางตัวอาจจะได้ ร้อยห้าสิบ ได้ สองร้อย อยู่เด้อนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดของลูกค้าด้วยนะจ๊ะ
แนะนำเลย ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะซื้อเยอะต้นทุนลดลงไปอีกนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่าใช่แล้ว
ทำราคาได้หลากหลายดูแล้วผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะ
อ่ะ เนาะ ผ้าดีมาก
ผ้าใหม่สะอาดเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ผ้าดีมากผ้าใหม่มากนะคะ
สวยอ่ะ
ลูกค้าค่ะป๊า
สวย
ดนะ
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามาทุกท่านนะค
เลยหนู
ค่ะ
ะ
ป้าดดู
อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นแฟนตัวยงกันหมดหรือยังเอ่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะลุ้นลุ้นลุ้นวันที่เจ็ดนี้แล้วนะคะ
พี่อะไรนะพี่สุรีรัตน์ เอฟซี
ค่ะ
นะคะยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยง
อ่า โอ้ยพี่สุริรัตน์ค่ะแนะนำแชร์นะคะ
<laughs> สู้ๆนะคะ
พี่สุริรัตน์แนะนำแชร์ในเฟซตัวเองนะคะ
<laughs>
บ่อยๆนะคะ แชร์สาธารณะนะคะ อาจจะเป็นเร็ว
ใช่ค่ะ
จะเป็นเร็วบอกเคล็ดลับนิดนึงบอกเคล็ดลับนะคะ ต้องแชร์แชร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแชร์แล้วอย่าลืมเปิดสาธารณะนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะอ่าใช่ค่ะ จะเป็น
อ่ะ
จะได้ จะได้เป็นเร็ว จะได้เป็นเร็วๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
วันที่เจ็ดมกรานี้เจอกันนะคะลูกค้าจะเจอกันแน่นอนนะคะลูกค้าจะสิบโมงเช้านะคะ
ค่ะ เจอกันเลยนะคะลูกค้า อ่า อุ้ย forever
หนูไม่ปังดูดิหนูหนู้กลายเป็นคนโลภเลยอ่ะพี่พี่กล้วยค่ะ
forever นำ น้ำค่ะ น้ำจะไม่ผ่าน จะไม่วาง จะไม่อะไรเลยเหรอคะ
คือที่แรกกะว่าจะไปทางก้อนแต่ว่ามันสวยลูกค้าจ๋าก็เลยว่าจะให้ลูกค้าดูทุกลูกอ่ะในเวทโอ้ยทุกทุกลูกว่าซะ
อ่ะทุกลูก ทุกตัว
ทุกตัวป้าลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็ดี
ในเว็บก็มา
ดี
ของพี่บานาน่า
ป้า
บานาน่าก็มา
เอาโอนาวีค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าดแบรนด์หลากหลายมากเด้อ
ไม่มีใครยอมใคร
อ่ะแบรนด์เยอะแยะตะแปะยิ้มมากเลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็ที่ที่มันผ่านนะ
อุ๊ย L
มีโอนาวีนะคะอู L ด้วยนะคะ มีโอนาวีนะคะลูกค้าจ๋า
L ก็มาเด้อ
L นะคะลิสคาร์บอนนะคะลูกค้าจ๋าไนเวทนะคะ
อ่า
Forever นะคะลูกค้าจ๋าและอีกหลากหลายเลยนะ
ค่ะ อีกหลากหลายแบรนด์นะคะ
หนูจำบทได้แล้ว
เยอะเยอะเยอะมากนะคะที่เจอนะคะ
หนูจำบทได้แล้วนะคะ
อุ๊ยนี่หลบขั้นโฮมค่ะ
โอ้โอนาวีอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าดเบนแม่พี่กล้วยจ๋า
อีกแล้วเหรอคะน้ำค่ะ อ่า ถึงจะเป็น
ชอบความเบนอะ
สีดำแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นแบบว่าเป็นลาย เป็นลายเหมือนลายปักไหมคะเขาเรียกลายอะไร อ่ะ นี่เลยนะคะ อุ้ยสวย
สวยอะลูกค้าจ๋า
ดูหรูดูไฮมาก ดูหรูดูไฮมาก
มีทั้งแบบว่าลายเรียบๆเนาะแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าสีดงสีดำแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังสวยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า นะคะ
หรือว่าอุ้ยนี่ฮอลิเตอร์
ป๊า
หรือว่าจะเป็นลายแบบนี้สกอต
ด ได้เลย
ก็มี
มีมามีค่าค้ามาให้เลยเป็นงานคอตตอนพิมพ์ลายเลยนะคะ
สวยอะ
ลูกค้าค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวนี้พี่กล้วยจ๋า
ยังไง
ป๊าดดอกป๊าด
น้ำที่ชอบตัวนี้ที่ชอบตัวนี้มันเป็นลายปักมาเลย
อุ้ยสวยอะ ใช่ค่ะ
ปักมาเลยนะคะ ลูกค้าขาในกางเกงอะไรแบบนี้อุ้ยสวย
สวยจังเลยลูกค้าจ๋า
สวยมาก
สับปะรดก็มาสวย
บักนัดกับมาบ่
อ่ะชอบความผ้าใหม่สะอาดชอบความแบบว่าลวดลายสีสัน
เนาะ อ่าใช่แล้วลูกค้าค่ะ
ชอบความสวยของเขาลูกค้าจ๋าแล้วเรื่องไซส์ดีด้วยนะพี่กล้วยเนาะไซส์กำลังแบบ
อ่ะ
พอดีเลย
ใช่ค่ะไซส์โอเคเลยนะคะค่ะมาให้เลยนะคะ
อ่ะล็อกค่ะ สวย มากดู
S M L X L นะคะ
ใช่ค่ะยังเหลืออีกจักหน่อยนะคะที่ยังไม่ได้โกยลูกค้าไปโกยดูอีกทีหนึ่งนะคะลูก่ค้าจ๋า
อ่ะ ใช ค่ะโอ้ยหลากหลายแบรนด์แบรนด์กระไรค่ะลูกค้าค่ะอ่ะน้ำจะจบตัวนี้เหรอคะ
ป้า สี ได้หมดอ่ะมันได้หมดมันสวยทุกตัวพี่กล้วยจ๋า
นี่ตัวนี้ก็สวยด้วยนี่ อ่ะนี่เลยนะคะจบแล้วใช่ไหมคะจบแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบหนึ่งนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงคอตตอนพิมพ์ลายนะคะลูกค้าค่ะเป็นงาน
สวยทุกตัวนะคะ อ่ะ
ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ของเรา สี่สิบห้ากิโลราคา เจ็ดพัน บาทนะคะจำนวนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะต้นทุนต่อตัวประมาณการแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี จะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ